สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณมากๆค่ะที่ได้ เข้ามารับฟังคำเทศนาของอาจารย์ Varun ในวันนี้นะคะ เราทั้งสองคน ดีใจมากค่ะที่พี่น้องสนใจพระวจนะของพระเจ้าและอยากที่จะฟังพระวจนะของพระองค์เพราะว่าพระวจนะของพระองค์เป็นคมสองเท้าและเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณของเราเชื่อว่าพี่น้องจะได้รับประโยชน์อย่างมากมายนะคะจากการฟังพระวจนะในวันนี้นะคะขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเปิดตาใจให้พี่น้องได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างสุดๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
พระเจ้าอวยพรครับ ดีใจมากที่พี่น้องมาใช้เวลาในพระวจนะของพระเจ้าและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนพี่น้องช่วยพี่น้องให้เติบโตฝ่ายวิญญาณและเป็นผู้ที่มีชัยชนะเป็นผู้ที่ใช้การได้ในสายพระเนตรของพระเจ้าเป็นผู้ที่เป็นพระพรแก่คนมากมายขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและให้พี่น้องเป็นพระพรแก่นานาชาตินะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการผ่านการทดสอบในชีวิตนะครับในหนังสือยากอบบทที่1ข้อ12บอกว่าคนที่สู้ทนต่อการทดลองใจ ก็คือการทดสอบนั่นเองก็เป็นสุขก็คือมีพระพรเพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับ คนทั้งหลายที่รักพระองค์ พระคัมภีร์พูดในหนังสือภาษาอังกฤษบอกว่าคนที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้เมื่อพบความยากลำบาก และยืนหยัดในการทดสอบต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็จะได้รับพระพรและได้รับมงกุฎงามจากพระเจ้าพี่น้องครับในชีวิตของเรานั้นพระเจ้าจะยอมให้เรานั้นผ่านการยากลำบาก และการทดสอบต่างๆ การทดสอบของการเชื่อฟังการทดสอบของเรื่องเวลาว่าเราจะเร่งพระเจ้าหรือเรายอมไปตามเวลาของพระเจ้าการทดสอบของการสัตย์ซื่อต่อสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราทำการทดสอบแห่งการที่เรามีความ จงรักภักดีพระเจ้าจะทดสอบเราในเรื่องต่างๆว่าเราผ่านไหมเพื่อแสดงว่าตัวเราน่ะเป็นใคร ถ้าเราไม่ผ่านการทดสอบเลยเราก็จะไม่รู้ว่าตัวเรานั้นเป็นคนที่สัตย์ซื่อจริงๆหรือเปล่าพระเจ้าจะยอมให้ความยากลำบากเข้ามาในชีวิตเพื่อจะได้ดูว่าเรานั้นเป็นที่ใช้การได้และพระเจ้าจะสามารถวางใจเราที่จะทำการยิ่งใหญ่ในอนาคตข้างหน้าสิ่งที่พระเจ้าจะเรียกให้เราทำหรือเปล่าในหนังสือพระคัมภีร์นั้นถ้าพี่น้องศึกษาพี่น้องจะพบว่าคนที่พระเจ้าใช้มากมายนั้นผ่านความยากลำบากและการทดสอบที่มาจากพระเจ้าและในที่สุดหลังจากเขาผ่านแล้วหลายปีพวกเขาเหล่านั้นก็ได้รับการเลื่อนขั้นได้รับการเจิมสูงขึ้นและ ทำการยิ่งใหญ่ ถวายเกียรติแด่พระเจ้ามีผู้ชายคนหนึ่งในพระคัมภีร์ชื่อดาวิด ดาวิดนั้นถูกเจิมให้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปของประเทศอิสราเอล เขาถูกเจิมโดย ผู้เผยพระวจนะซามูเอลเมื่อเขาอายุแค่17ปีหลังจากได้รับคำสัญญาจากพระเจ้าว่าจะเป็นกษัตริย์นั้นดาวิดนั้นไม่ได้ไปที่พระราชวังทันทีและถูกแต่งตั้งสวมมงกุฎบนศีรษะทันที เขากลับไปดูแลฝูงแกะ ในทุ่งหญ้าให้แก่คุณพ่อต่อไปเขาถูกเจิมให้เป็นแต่เขายังไม่ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็น เวลาของพระเจ้าไม่ใช่วันนั้นเมื่อเขาอายุ17ปี เขาต้องผ่านการทดสอบต่างๆเพื่อแสดงว่าเขาเป็นคนที่สัตย์ซื่อ ในการดูแลแกะของคุณพ่อของเขาเขาต้องผ่านการทดสอบในการต่อสู้กับโกไลแอทว่าเขาเป็นคนที่มีความเชื่อและวางใจในพระเจ้า แล้วก็ผ่านการทดสอบเหล่านี้ ในการที่จะเป็นผู้รับใช้ของกษัตริย์ซาอูลถึงแม้ว่ากษัตริย์ซาอูลนั้นอิจฉาเขาเกลียดเขาและพยายามจะฆ่าทำลายชีวิตของเขาก็ตามแต่เขาก็ผ่านการทดสอบที่ไม่ไปทำร้ายกษัตริย์ซาอูลผู้ได้รับการเจิมมาจากพระเจ้าในสวรรค์1ซามูเอลบทที่16ข้อ13ถึง19บอกว่าซามูเอลจึงนำเขาสัตว์ที่มีน้ำมันเจิมเขาก็คือดาวิดไว้ท่ามกลางพวกพี่ชายของเขา และพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงสวมทับดาวิด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปและซามูเอลก็ลุกขึ้นกลับไปรามาพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงละจากซาอูลและวิญญาณชั่วจากพระยาเวห์ที่จริงไม่ได้มาจากพระยาเวห์หรอกครับพระยาเวห์อนุญาตให้วิญญาณชั่วก็ทรมานซาอูลและพวกมหาดเล็กของซาอูลทูลว่าดูเถิดวิญญาณชั่วจากพระเจ้า กำลังทรมานพระองค์อยู่ ขอเจ้านายของพวกข้าพระบาทจงบัญชาพวกผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทที่อยู่เฉพาะพระพักตร์ฝ่าพระบาทให้หาคนที่มีฝีมือในการดีดพิณ และเมื่อวิญญาณชั่วจากพระเจ้ามาเหนือฝ่าพระบาท ก็ให้เขาดีดพิณแล้วฝ่าพระบาทจะดีขึ้น ซาอูลจึงรับสั่งพวกผู้รับใช้ของพระองค์ว่าจงไปหาชายคนหนึ่งที่ดีดพิณได้ดีก็คือมีการเจิมนั่นเองมาให้เรานำเขามาหาเรา คนหนึ่งในพวกชายหนุ่มทูลว่า ดูเถิดข้าพระบาทเห็นบุตรคนหนึ่งของเจสสีชาวเบธเลเฮมเป็นผู้มีฝีมือในการดีดพิณเป็นคนกล้าหาญเป็นนักรบพูดเก่งเป็นคนมีหน้าตาดีและพระยาเวห์สถิตกับเขา เพราะฉะนั้นซาอูลจึงส่งพวกผู้สื่อสารไปยังเจสสีกล่าวว่าจงส่งดาวิดบุตรของท่าน ผู้อยู่กับแกะนั้นมาหาเรา พี่น้องดาวิดถูกเรียกให้ไปรับใช้ซาอูลไปดีดพิณเพื่อขับผีออกจากซาอูลแต่ว่าซาอูลนั้นอิจฉาเขาอยากจะเข่นฆ่าเขา ดาวิดไม่ได้เข้าไปในพระราชวังและเป็นกษัตริย์ทันทีหลังจากถูกเจิมเขาเข้าไปเป็นผู้รับใช้แต่ว่าต่อมาเขาได้เป็นกษัตริย์ตอนอายุ37ปีพระเจ้าทดสอบดาวิดเป็นเวลา20ปีผมเชื่อว่าพี่น้องบางคนนะครับคงไม่รอ20ปีฉันเดินเข้าไปในโบสถ์ฉันจะต้องถูกแต่งตั้งเป็นนักเทศน์จับไมโครโฟนภายใน1วันภายใน5เดือนภายใน3ปี20ปีมันนานไปแต่ดาวิดผ่านการทดสอบถูกเตรียมโดยพระเจ้าสำหรับงานที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าอยากให้เขาทำแต่การเตรียมนั้นใช้เวลาที่จะต้องผ่านการทดสอบต่างๆแม้ว่าซาอูลจะทำร้ายเขาแม้ว่าซาอูลจะไม่ดีกับเขาแต่ดาวิดนั้นผ่านการทดสอบไม่ไปทำร้ายซาอูลกลับไม่ไปฆ่าเขากลับเพราะเขารู้ว่าเขาไม่ควรแตะหรือทำร้ายผู้มีการเจิมที่มาจากพระเจ้าผมอยากหนุนใจพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องไปอยู่ในคริสตจักรและพี่น้องเห็นจุดอ่อนของสบของท่าน หรือว่าเขาอาจจะทำผิดพลาดแต่พี่น้องรู้แน่ๆว่าพระเจ้าเรียกท่านอยู่ที่นั่นกรุณาอย่า จ้วงเอามีดแทงเขาข้างหลังอย่าทำลายสบของท่านผ่านการทดสอบไปได้ รักสบต่อไปอธิษฐานเผื่อเขารักเขาสนับสนุนเขาต่อไปแม้ว่าเขาไม่สมบูรณ์แบบ เพราะจะเป็นเวลาของพระเจ้าที่พระเจ้าจะใช้พี่น้องถ้าพี่น้องผ่านได้แทนที่จะไปทำร้ายสบของตัวเอง ขอให้พี่น้องผ่านการทดสอบและอย่าเร่งร้อน ว่าทำไมสบฉันไม่แต่งตั้งฉันเป็นผู้นำสักทีนึงพี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องนะครับให้ผ่านให้ได้ที่จริงในพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่เป็นผู้ปกครองคริสตจักรหรือผู้เป็นมัคคนายกหรือผู้ที่พระเจ้าจะใช้ในคริสตจักรต้องผ่านการทดสอบทุกคนดาวิดผ่านการทดสอบ1 ซามูเอลบทที่24ข้อ1ถึงข้อ6บอกว่าต่อมาเมื่อซาอูลเสด็จกลับจากการไล่ตามพวกฟิลิสเตียแล้ว มีคนมาทูลว่าดูเถิดดาวิดอยู่ในถิ่นทุรกันดารเอนเกดี แล้วซาอูลก็ทรงนำพล 3,000 คนที่คัดเลือกจากคนอิสราเอลทั้งหมดไปค้นหาดาวิดกับพวกของท่านที่หินเลียงผามาจะไปจับดาวิดฆ่านะครับกษัตริย์ซาอูลทำไม่ถูกในสายพระเนตรของพระเจ้าและพระองค์เสด็จมาที่คอกแกะริมทาง ที่นั่นมีถ้ำแห่งหนึ่งและซาอูลก็เสด็จเข้าไปปลดทุกข์ส่วนดาวิด กับพวกของท่านนั่งอยู่ที่ส่วนลึกที่สุดของถ้ำ พวกของดาวิดก็เรียนท่านว่า ดูเถิดวันนี้เป็นวันที่พระยาเวห์ตรัสกับท่านว่าดูเถิดเราจะมอบศัตรูของเจ้าไว้ในมือของเจ้า และเจ้าจะทำกับเขาตามที่เจ้าเห็นสมควร พี่น้องครับเราต้องระวังมากนะครับบางทีคนอาจจะมาอ้างว่าได้ยินเสียงพระเจ้าบอกว่าให้คุณไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ ไปจัดการคนนั้นจัดการคนนี้แบบที่ลูกน้องของดาวิดบอกดาวิดในถ้ำนั้นว่าให้ไปฆ่าซาอูลได้เลย แต่ว่าพี่น้องผมอยากจะหนุนใจหนึ่งนะครับพี่น้องต้อง ระวังว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่คนอื่นบอกว่าพระเจ้าบอกเขานั้นมาจากพระเจ้าอาจจะมาจากเนื้อหนัง และเราต้องเอาคำพูดของเขาไปวัดกับพระคัมภีร์ว่าพระคัมภีร์พูดว่าอย่างไร อีกประการหนึ่งคือท่านเองต้องฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวท่านด้วยเสียงที่มาจากพระเจ้าจะไม่ขัดกับพระคัมภีร์ ลูกน้องของดาวิดพูดขัดพระคัมภีร์คือให้ไปฆ่าไปทำร้ายผู้มีการเจิมที่พระเจ้าแต่งตั้งและดาวิดก็เผลอไปฟังแต่ยังทำไม่ถึงขนาดไปฆ่านะครับอยากจะเตือนใจพี่น้องเรื่องนี้นะครับ แล้วดาวิดก็ลุกขึ้น ย่องเข้าไปตัดชายฉลองของพระองค์ของ ซาอูลหลังจากนั้นดาวิดสำนึกผิดเพราะท่านตัดชายฉลองของพระองค์ของซาอูล ท่านพูดกับพวกของท่านว่าขอพระยาเวห์ทรงห้ามข้าพเจ้าไม่ให้ทำสิ่งนี้ต่อเจ้านายของข้าพเจ้าผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้คือที่จะเหยียดมือออกต่อสู้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้เห็นไหมครับพี่น้องดาวิดผ่านการทดสอบไม่ทำร้ายคนที่พระเจ้าเจิม ในที่สุด พระเจ้าก็ใช้ชีวิตของเขา ให้เป็นผู้ที่เขียนพระคัมภีร์เป็นผู้ที่รบชนะนำชาวอิสราเอลไปสู่ชัยชนะและเขาได้เป็นกษัตริย์ในที่สุด20 ปี ผ่านไปเขาผ่านการทดสอบมีผู้ชายคนหนึ่งในพระคัมภีร์ชื่อโยเซฟ เขาก็ผ่านการทดสอบมากมายและในที่สุดเขาก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอียิปต์โยเซฟ มีความฝันว่าวันหนึ่งญาติพี่น้องพ่อแม่ของเขาจะก้มลงให้เกียรติเขา และพวกพี่น้องของเขาก็อิจฉาเขาขายเขาไปเป็นทาสในประเทศอียิปต์เมื่อเขาอายุ17 ปีแล้วในที่สุดเขา ถูก แกล้งอีกโดยภรรยาของเจ้านายเขาผ่านการทดสอบที่ให้อภัยพี่ชายไม่ทำผิดประเวณีกับภรรยาของเจ้านายและทำงานหนักให้แก่เจ้านายเขาสัตย์ซื่อ กับเจ้านายของเขาเขาให้อภัยภรรยาเจ้านายและเจ้านาย และเมื่อเขาอายุ28ปีเขาก็แปลความฝัน ให้กับผู้รับใช้ของฟาโรห์2คนและเมื่อเขาอายุ30ปี13ปีต่อมา หลังจากถูกขายไปเป็นทาสเขาก็แปลความฝันให้กับฟาโรห์และได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอียิปต์ ปฐมกาลบทที่39ผมอ่านให้ฟังข้อ1ถึง23โยเซฟถูกพาลงไปยังอียิปต์ แล้วโปติฟาขุนนางของฟาโรห์ผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ซึ่งเป็นคนอียิปต์ซื้อท่านไว้จากมือของพวกชาวอิชมาเอลที่พาท่านมาที่นั่น พระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟท่านจึงประสบความสำเร็จท่านอยู่ในบ้านของคนอียิปต์นายของท่าน พี่น้องสังเกตไหมว่าเหตุผลที่โยเซฟสำเร็จเพราะว่า เขานั้น มีการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเขา พี่น้องประโยคนี้ควรอยู่กับเราด้วยทุกคนท่านกับผมพระเจ้าสถิตอยู่กับฉัน และฉันประสบความสำเร็จในชีวิต ผมอยากเห็นมีโยเซฟมากมายในยุคนี้ที่เป็นคนไทยคน Lao ชนชาวเผ่าและชนต่างชาติที่รักพระเยซูและผ่านการทดสอบต่างๆนายของท่านก็เห็นว่าพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่านเห็นว่าคนรอบข้างท่านเห็นว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านและท่านมีพระพรจากพระเจ้าเพราะท่านเป็นคนที่มีจิตใจที่ถูกต้องให้อภัยคนขยันขันแข็ง พี่น้องอาจจะทำงานในบริษัทนะครับ แล้วเจ้านายให้เงินเดือนไม่เยอะท่านอาจจะรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบเอารัดแต่ท่านต้องตัดสินใจนะแม้ว่าเจ้านายไม่เห็นว่าท่านทำงานหนัก และเขาไม่ยุติธรรมแต่ท่านแต่ว่าพระเจ้าเห็นว่าท่านทำงานหนักสัตย์ซื่อไม่ขโมยเวลาไม่เอาเวลางานไปนั่งเล่น Facebook ไปทำเรื่องส่วนตัวท่านทำงานหนัก เอาจริงเอาจังพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านและในที่สุดนะครับพระเจ้าจะอวยพรท่านผ่านผู้ที่เป็นเจ้านายของท่านหรือเลื่อนท่านไปมีงานใหม่ที่เจริญรุ่งเรืองกว่าเดิมและพระยาเวห์ทรงให้การงานทุกอย่างที่มือท่านทำสำเร็จใครล่ะครับเป็นผู้ประทานความสำเร็จให้แก่ท่านไม่ใช่มนุษย์ครับพระเจ้าแต่ท่านต้องมีหัวใจที่ถูกต้องและเป็นคนที่สัตย์ซื่อผ่านการทดสอบหัวใจมั่นคงอย่าโกงเวลาเจ้านายอย่าขี้เกียจนะครับเอาจริงเอาจังทำงานเหมือนกับทำงานให้กับพระเจ้าพระคัมภีร์สอนบอกว่าเราทำทุกอย่างนะครับทำเหมือนกับทำให้แก่พระเจ้าโยเซฟเป็นที่โปรดปรานของนาย และท่านรับใช้นายนายก็ตั้งให้ท่านเป็นผู้ดูแลบ้านและมอบทุกสิ่งที่เขามีไว้ในมือของโยเซฟตั้งแต่โปติฟาตั้งโยเซฟเป็นผู้ดูแลบ้านและทุกสิ่งที่เขามีแล้วพระยาเวห์ก็ทรงอวยพรแก่ครอบครัวของคนอียิปต์นั้นเพราะเห็นแก่โยเซฟและพระพรของพระยาเวห์มาเหนือทุกสิ่งซึ่งเขามีทั้งในบ้านและในนาโอ้โหผมชอบจังเลยเราไปที่ไหนก็เป็นพระพรแก่คนรอบข้างของเราเพราะพระเจ้าอวยพรเราและผ่านชีวิตของเราออกไปอวยพรคนอื่นผมอยากให้พี่น้องเป็นคนอย่างนั้นบ้างจังเลยครับผมอยากจะเป็นเหมือนโยเซฟเหมือนเลยแต่ว่าผมต้องมีหัวใจที่ถูกต้องพี่น้องต้องมีหัวใจที่ถูกต้องและพี่น้อง ต้องผ่านการทดสอบรักษาใจสัตย์ซื่อกับพระเจ้า จิตใจที่มั่นคงที่เชื่อฟังพระเจ้าอยู่เพื่อพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้าทำสิ่งทุกอย่างอย่างดียอดเยี่ยมให้แก่พระเจ้าและแก่เจ้านายและคนรอบข้างของท่านไม่ใช่คนขี้เกียจคนที่เอาเปรียบระบบเอาเปรียบรัฐบาลเอาเปรียบ ที่ทำงานนะครับเขามอบของทุกอย่างของเขาไว้ในความดูแลของโยเซฟ เมื่อมีท่านแล้วเขาก็ไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งใดเลยเว้นแต่อาหารที่เขารับประทานโยเซฟนี่ขยันมากเจ้านายสบายเลยไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าไว้ใจได้เพราะเขาเป็นคนสัตย์ซื่อเขาเป็นคนที่ทำงานหนักเอาจริงเอาจังโยเซฟนั้นรูปร่างหน้าตาดีอยู่มาภายหลังภรรยาของนายจ้องมองโยเซฟและชวนว่ามานอนกับฉันเถิดแต่ท่านปฏิเสธและตอบภรรยาของนายว่านี่เขาผ่านการทดสอบอีกแล้วนะครับแทนที่จะหักหลังเจ้านายและไปมีชู้กับภรรยาเขาไม่เอาเขาเชื่อฟังพระเจ้าไม่ทำการชั่วนายก็ไม่ได้ห่วงสิ่งใดซึ่งอยู่ในบ้านเรือนนายได้มอบทุกอย่างที่มีอยู่ไว้ในมือข้าพเจ้า ในบ้านนี้นายก็ไม่ใหญ่กว่าข้าพเจ้า นายไม่ได้หวงสิ่งใดจากข้าพเจ้าเว้นแต่ตัวท่านก็คือภรรยาเพราะเป็นภรรยาของนายข้าพเจ้าจะทำความชั่วร้ายใหญ่หลวงนี้และทำบาปต่อพระเจ้าอย่างไรได้เห็นไหมครับพี่น้องโยเซฟบอกว่าถ้าทำผิดประเวณีก็คือทำบาปต่อเจ้านายที่ดีต่อเขาและทำบาปต่อพระเจ้าแม้นางชวนโยเซฟวันแล้ววันเล่า ท่านก็ไม่ยอมฟังนางคือที่จะไปนอนกับนางหรืออยู่ด้วยกับนาง วันหนึ่งท่านเข้าไปในบ้านเพื่อทำงานของท่าน ไม่มีชายประจำบ้านคนใดอยู่ในนั้นนางก็คว้า ผ้าพันตัวของท่านไว้ แล้วพูดว่ามานอนกับฉันเถิดแต่ท่านทิ้งผ้า พันตัวไว้ในมือนางหนีออกไปข้างนอกวิ่งหนีเลยครับขอไม่เกี่ยวข้องขอไม่อยู่ในบาปผ่านการทดสอบเมื่อนางเห็นว่า ท่านทิ้ง ผ้าพันตัวไว้ในมือของนางหนีไปข้างนอกแล้วนางก็ร้องเรียกพวกผู้ชายประจำบ้านของนางมาบอกว่าตอนนี้นางแก้แค้นแล้วครับไม่พอใจโยเซฟดูสิ นายเอาคนฮีบรูมาเพื่อเหยียดหยามพวกเรามันเข้ามาหาจะนอนกับฉันโกหกนะครับใส่ร้ายโยเซฟอย่างหน้าตาเฉยเลยแต่ฉันร้องเสียงดังเมื่อมันได้ยินฉันส่งเสียงร้องขึ้นมันก็ทิ้งผ้าพันตัวไว้กับฉันหนีออกไปข้างนอก แล้วนางก็เก็บผ้าพันตัวไว้ใกล้ตัวจนนายของท่านกลับมาบ้านโกหกนะครับใส่ร้ายโยเซฟโยเซฟต้องผ่านการทดสอบนี้ให้ได้ไม่แก้แค้นกลับ ไม่โจมตีกลับไม่หาเรื่องกลับให้อภัยและพึ่งพาวางใจในพระคุณและความรักของพระเจ้า เมื่อนายของท่านได้ฟังคำบอกเล่าของภรรยาว่าทาสของท่านทำกับฉันดังนั้นก็โกรธนักจึงเอาโยเซฟไปไว้ในคุกที่ขังนักโทษหลวง ท่านก็ถูกขังไว้ที่นั่น แต่ว่าพระยาเวห์แต่ว่าผมชอบคำนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องผ่านการทดสอบรักษาใจ เชื่อฟังพระเจ้าอย่าทำบาปสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าและคนรอบข้างอย่าแก้แค้น พระยาเวห์ทรงอยู่กับโยเซฟพระเจ้าจะสถิตอยู่กับท่านทรงสำแดงความรักมั่นคงต่อท่านและทรงให้พัสดีโปรดปรานท่าน พัสดีก็มอบนักโทษทั้งหมด ในเรือนจำไว้ในความดูแลของโยเซฟ การงานที่ทำในที่นั้นทุกอย่างโยเซฟเป็นผู้ทำโยเซฟยังผ่านการทดสอบอีกคือแทนที่จะโกรธเจ้านายเข้าไปในคุกก็นินทาด่าโปติฟากับภรรยาไปเล่าให้คนฟังเขาปิดปากเงียบเขาไม่ทำร้ายใครทั้งนั้น และเขาก็ยังทำงานหนักในคุกนั้นด้วยพัสดีไม่ต้องดูการงานทุกอย่างที่โยเซฟดูแลเพราะพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่านโอ้โหประโยคนี้พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่านพระยาเวห์ทรงอยู่กับท่านผมขออธิษฐานให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับพี่น้องและผมนะครับพระยาเวห์ทรงสถิตอยู่กับเราการเจิมอยู่กับเราเราผ่านการทดสอบและพระยาเวห์ก็ทรงทำให้สิ่งที่ท่านทำนั้นสำเร็จ พี่น้องครับในชีวิตของท่านพระเจ้าอาจจะเรียกให้ท่านทำบางสิ่งบางอย่าง พระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตของท่านท่านรู้ว่าอนาคตของท่าน พระเจ้าจะให้ท่านเป็นเจ้าของบริษัทที่เจริญรุ่งเรืองและเป็นพระพรแก่พระกิตติคุณหรือท่านอาจจะเป็นผู้นำในคริสตจักรหรือเป็นนักเทศน์หรือเป็นนักประกาศอะไรก็ตาม หรือพระเจ้าเรียกให้ท่านเป็นภรรยาที่ดีที่จะสร้างครอบครัวที่รักพระเจ้าเมื่อท่าน ประสบปัญหา ความยากลำบากการทดสอบอย่าท้อใจอย่าเลิกลาเพราะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านั้นในชีวิตของท่านให้ท่านผ่านการทดสอบนั้น เป็นขบวนการแห่งการเตรียมชีวิตของท่านที่ท่านจะไปถึงวันนั้นให้ได้ที่ท่านจะสำเร็จในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ท่านทำเป็นการเตรียมชีวิตของท่านให้ท่าน เป็นคนที่ไว้พระเจ้าใช้การได้พระเจ้าไว้ใจ และพระเจ้าจะเจิมท่านมากขึ้นถ้าท่านรักษาท่าทีในใจให้ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าท่านจะประสบความยากลำบากอะไร ในชีวิต ไม่ว่าท่านจะประสบความล้มเหลวหรือความผิดหวังอะไรก็ตามหรือถูกแกล้งถูกใส่ร้ายหรือว่า สิ่งที่ท่านคิดว่ามันจะไปแล้วภายใน3วันแต่มันเชื่องช้าไปเป็นเวลา3ปีผมอยากจะหนุนใจสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นถ้าท่านผ่านได้ที่จริงแล้ว เป็นตัวทดสอบที่จะทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้นพัฒนาลักษณะชีวิตของท่านให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้น และท่านจะเติบโตขึ้นมีการเจิมสูงขึ้นเพื่อท่านจะทำงานที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ท่านจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไปท่านจะเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ ท่านต้องผ่านการทดสอบเหล่านั้นเพื่อเตรียมตัวชีวิตของท่านสำหรับการยิ่งใหญ่ในอนาคตผมเชื่อว่าพี่น้องจะเป็นคนนั้นแหละครับที่พี่น้องจะตัดสินใจรักษาชีวิตให้ถูกต้องผ่านความยากลำบากและการทดสอบต่างๆด้วยจิตใจที่ถูกต้อง สำแดงให้พระเจ้าเห็นว่าท่านเป็นคนที่หัวใจสัตย์ซื่อมั่นคงเชื่อฟังเลือกในสิ่งที่ถูกต้องไม่เลือกทำผิด ไม่โจมตีผู้นำ ไม่โจมตีเจ้านายให้อภัยคนที่กลั่นแกล้งท่านทำดีต่อคนอื่นแม้ว่าคนอื่นเขาทำไม่ดีกับเราผ่านให้หมดให้ได้ผมเองก็ต้องผ่านนะครับ ทุกคนต้องเจอผมก็เจอมามากเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตผมกับอาจารย์ดาตัดสินใจผ่านความยากลำบากและการทดสอบเหล่านั้นเป็นคนที่สัตย์ซื่อต่อไปให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเจิมพวกเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ที่การทรงสถิตของพระองค์อยู่กับพวกเรา และพระองค์จะแต่งตั้งเราในอนาคต หลังจากเราผ่านการทดสอบต่างๆ ผ่านขบวนการแห่งการเตรียมชีวิตต่างๆฝึกเรา ให้เป็นคนที่ใช้การได้และสามารถต่อสู้กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ขอบคุณพระองค์เจ้าที่ทรงฝึกเรา และยอมให้ความยากลำบากและการทดสอบผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา และเราเชื่อว่าโดยพระคุณความรักของพระองค์พระองค์จะให้จิตใจใหม่กับเรา ช่วยให้เราผ่านการทดสอบเหล่านั้นและในที่สุดเราจะไปถึงเส้นชัย ไปถึงจุดหมายปลายทางที่พระองค์ ทรงเตรียมไว้ให้กับเรา เราขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์เราขอเป็นเหมือนดาวิดที่ผ่านการทดสอบเหมือนโยเซฟเราขอพึ่งฤทธิ์เดชของพระวิญญาณขอพระองค์เตือนใจเราถ้าเราเริ่มตัดสินใจผิดเริ่มทำในสิ่งที่ผิดและจะล้มเหลวในการทดสอบ ไม่สอบผ่าน ขอพระเจ้าช่วยเราให้สอบผ่านในทุกเรื่องแม้ว่าเราจะต้องเจ็บปวดในชีวิต อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมแต่เราจะสอบผ่านให้ได้ในพระนามพระเยซู เอเมนเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำสอนนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องเป็นคนนั้นแหละครับที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยไม่ว่าพี่น้องไปที่ไหน พระเจ้าอวยพรงานของมือของท่านท่านจะมีความสำเร็จและนำความสำเร็จไปที่คริสตจักรนั้น ที่ บริษัทนั้น ทุกที่ที่พี่น้องไปพี่น้องจะนำความเจริญรุ่งเรืองไปที่นั่นและพี่น้องจะผ่านการทดสอบทุกอย่างในนามพระเยซูนะครับเอเมนครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากครับที่พี่น้องมาฟังคำสอนนี้จนจบนะครับขอบพระคุณที่ให้เกียรติผมมารับฟังคำของพระเจ้านะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องเป็นผู้ที่เกรงกลัวพระเจ้าและได้รับฟังสิ่งต่างๆจากพระเจ้าให้มีสติปัญญาหนังสือสุภาษิตบทที่10ข้อ13บอกว่าที่ปากของผู้ที่มีความเข้าใจจะพบปัญญาพี่น้องมีความเข้าใจพระวจนะมากขึ้นมากขึ้นและคำพูดของพี่น้องจะเต็มไปด้วยปัญญาและเกิดผลจริงๆนะครับหวังว่าพี่น้องจะมาฟังคำสอนตอนต่อไปและตอนอื่นๆนะครับ เชื่อว่าพระเจ้าจะสอนท่านให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วพบกันในคำสอนครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิเดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง